เวลาทำนายดวงกับอาจารย์ อาจารย์จะบอกเป็นเงื่อนไขเนาะ ซึ่งถ้าเงื่อนไขครบ เราจะได้ผลลัพธ์ตามที่ทำนาย เงื่อนไขมันเหมือนกับการประกอบรถคันหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราประกอบครบทุกส่วนเงี้ย มันก็ไปถึงผลลัพธ์ได้ แต่ถ้าประกอบไม่ครบ เช่นลืมกุญแจลืมล้อ แล้วหวังให้มันเป็นไปตามผลลัพธ์ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ก็อาจารย์ไม่ยืนยันนะว่าคนคุยคนนี้เป็นที่สุดของตัว เพราะว่าดูเหมือน โอเค ลักษณะบางอย่างเขาอาจจะตรงใจ แต่คุณสมบัติคู่มันแค่มีลักษณะภายนอกอย่างเดียวไม่ได้ การงานมันต้องมั่นคง ระยะทางการอยู่ใกล้ วิธีการคุย ให้เราสบายใจทั้งระยะใกล้ระยะไกลมันต้องรู้สึกมากกว่านี้ ซึ่งกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเพ่นให้ตัวเอง ยังเสมือนคนโสดอะ เพราะเรานับว่าเรามีคนคุยมันก็คือยังโสดถูกปะ จะมีคน The Chariot ในที่นี้จะมีคนเข้ามาเพิ่ม จะมีตัวแปรที่ทำให้ชีวิตเรารู้สึกเกิดการเปรียบเทียบว่า เอ้ย คู่ที่ดีมันต้องแบบนี้ คู่ที่ไม่ดีมันต้องแบบนี้ ถ้าเราไม่เคยกินของเน่า เราจะไม่รู้ว่าของที่กินอยู่ปัจจุบันมันดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีตัวแปรอื่นที่เป็นคู่ของเราเข้ามาเพิ่ม ส่วนเข้ามาทางไหนจะเข้ามาจากทางไกลนะครับ พลังงานสองดาบนี้คือทางไกล ไกลในที่นี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่น จากที่เราไปเจอที่เราเดินทาง หรือมาจากที่เราไปโพสต์ไปคอมเมนต์อะไรในโลกออนไลน์ ก็จะมีการเข้ามา แล้วก็ยังมีเรื่องที่ต้องเตือนหลักๆ คือช่วงนี้ระมัดระวังคนที่เข้ามาพยายามพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หยิบยืมเงิน ขอเงิน ขอให้เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงนั่นหน่อยนานๆทีเจอกันน่ะ คนพวกนี้อยู่ในเกณฑ์ของคนที่เข้ามาถ่วงความเจริญ เข้ามาทำให้ตัวเรารับกรรมได้ รับกรรมกับทำบุญต่างกัน ทำบุญคือเราเห็นคนลำบากแล้วเราช่วย อันนี้ได้บุญแน่นอน แต่รับกรรมคือเขามีปัญหาเรื่องการเงิน เขาเข้ามาขอพึ่งพา และเราให้ตามที่เขาขอช่วยตามที่เขาขอ คราวนี้ปัญหาดวงการเงินเราจะตก การเงินมีสองแบบ เงินเข้ากับเงินออกเนาะ เพราะนั้นเงินเข้าก็จะเข้าลดลง เงินออกก็จะออกกับเรื่องไร้สาระมากขึ้น คือเก็บเงินไม่อยู่ เพราะฉะนั้นระมัดระวังถ้าคนพวกนี้เข้ามาปฏิเสธหลีกเลี่ยงอย่าพูดคุย เป็นไปได้ตัดความสัมพันธ์สักระยะหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะทำอย่างนี้กับเราตลอดไป แล้วก็ ถ้าเราตัดไม่ได้ ไหลตาม ดวงอาจตกไปในถึงส่วนของ พลังงานสิบดาบในที่นี้ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับ มันอาจจะกระทบไปถึงปัญหาสุขภาพ เพราะว่าเราดูพื้นดวง ประมาณเนี้ย มันสื่อถึงว่าตัวเราเจอเรื่องความกดดันความคาดหวังหลายๆอย่างเยอะ เพราะฉะนั้นการล้มการพลาด ครั้งหนึ่งจากความไว้ใจคน จากการที่ไปช่วยเหลือคนน่ะ มันเป็นการล้มจากความดีที่เราทำอะครับ พลังงานของสิบดาบในที่นี้ระวางแนวเนี้ยสื่อถึงตัวเราอะอาจจะเจ็บหนัก เครียดหนัก โทษตัวเองหนัก บูลลี่ตัวเองหนัก จนมีปัญหาสุขภาพ ซึ่งสุขภาพมีสองอย่าง มีกายกับใจเนาะ ปัญหาสุขภาพใจเจอเต็มๆแน่นอน แต่ปัญหาสุขภาพกาย แปลว่ามันกระทบกับใจหนักๆจนกินไม่ได้ นอนไม่หลับ เหม่อลอย และอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุจนเจ็บเนื้อเจ็บตัวจนต้องมีการรักษารักษาเข้ามาได้ จึงช่วงนี้พยายามเน้นไปกับการแต่งตัว ดูศึกษาเรื่อง personal color ศึกษาเรื่องกลิ่นตัว ศึกษาเกี่ยวกับการใช้เครื่องผดุงผิว เพราะตัวเราจะมีเสน่ห์หลายๆอย่างที่จะทำให้ทุกเรื่อง แม้จะดึงดูดทั้งสิ่งดีไม่ดีก็ตาม แต่ถ้าเสน่ห์ดีอย่างน้อยดึงดูดสิ่งดีเข้ามาเรามั่นใจเราก็คว้าโอกาสได้ ดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามา สิ่งที่เป็นปัญหาชีวิตเข้ามา เราก็มั่นใจพอที่จะปฏิเสธได้ เพราะคนที่ปฏิเสธพวกสิ่งไม่ดีอ่ะไม่ค่อยเก่งมันมาจากตัวพวกเขาไม่มั่นใจว่าจะเจอคนสังคมพวกนี้เข้ามาอีกไหม ก็เลยรักษาไว้แม้จะเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็เลยแนะนำว่าพลังงานหลักของ คิงถ้วย พระราชาถือถ้วยในที่นี้คือทำนุบำรุงความภาคภูมิใจตัวเอง มันคือผิวพรรณความสวยการแต่งเนื้อแต่งตัวไว้ให้ดี เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองนะครับ ก็มีอะไรไว้อัปเดตกันใหม่เป็นกำลังใจให้ ดวงช่วงนี้กำลังจะพบสิ่งที่ดี หลีกเลี่ยงตัวถ่วง ปฏิเสธตัวถ่วง เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง แล้วทุกอย่างจะดีเองนะ สวัสดีครับ